อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้ว่าจะไม่ไลฟ์ แต่ก็อดไลฟ์ไม่ได้เนาะ <laughs> เคยไลฟ์เนอะพี่น้อง เคยไลฟ์เนาะ แล้วก็อดไม่ได้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทุกท่าน ทักทายยามเช้าค่ะ เมื่อกี้เราออกกำลังกายเพิ่งเสร็จ เราก็เข้ามาในสวน อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ทักทายยามเช้าเช้า นั่งเล่นในสวนค่ะ ว่าจะไม่ไลฟ์ <laughs> แต่ก็อดไลฟ์ไม่ได้เด้อพี่น้อง มามุมนี้สวยกว่าเนาะ อดไลฟ์ไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆ น้องๆ ทักทายนะคะทุกคน นั่งเล่น นั่งเล่น นั่งเล่นในสวน วันนี้ตื่นสาย <laughs> เมื่อคืนไปดูหมอลำมา รดน้ำต้นฝรั่งของเรา นี่เรารดต้นฝรั่ง หายางมามัด หายางมามัด ใส่ฮะ เพราะว่าเราจะผูกต้นอันนี้
ใหญ่เกิน
เรียบร้อย เรียบร้อย เหนื่อยเลย ออกกำลังกายไปด้วย โอ้โห สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ โอ้ย ใครๆ เข้ามาบ้าง ลืมดู ลืมดู คุณเกณฑ์ สวัสดีค่ะ คุณนวลจันทร์ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณเกณฑ์ ขอบคุณนะคะ คุณเกณฑ์ อุ้ย ดีใจคุณเกณฑ์เข้ามา มาส่งกำลังใจก่อนนอนนะคะ คุณนวลจันทร์ ขอบคุณค่ะ คุณเกณฑ์ อรุณ มอร์นิ่ง ยามเช้าของไทยเนาะ แล้วก็ฝันดีนะคะ คุณเกณฑ์ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณสุรชัยก็สวัสดีครับ คุณนวลจันทร์ เลิฟซี เลิฟซี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสุรชัยที่แวะมาส่งกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ วันนี้มารดน้ำค่ะ <coughs> รดน้ำผักใน ก็มาห่อผักกาด ผักกาดห่อของเรา เราห่อมาเป็น เราจะให้มันเป็น <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่มาแวะเติมกำลังใจให้ ตอนนี้เราก็รดน้ำ รดน้ำเสร็จแล้ว เราไม่นานค่ะ สักประมาณ 20 นาที <laughs> ขอบคุณนะคะ สู้ๆ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ คุณสุรชัย คุณเกณฑ์ แล้วก็คุณสุรชัยเนาะค่ะเนาะ ที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ สู้ๆ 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 ขอบคุณนะคะ <laughs> ตอนนี้เรารดน้ำฝรั่งแล้วก็กล้วยเนาะในสวน ให้ชมบรรยากาศในสวนค่ะ กล้องก็บ่ดีบ่ดีค่ะ คุณเกณฑ์แล้วก็คุณสุรชัย <laughs> เป็นมุมกล้องที่ไม่ดีมาก <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ สติกเกอร์น่ารักน่ารักจากคุณสุรชัย การช่างสอง เอ้ย สอง เออ ใช่ใช่ สอง นี่ให้เบิ่งผู้บ่าวรดน้ำค่ะ วิธีรดน้ำของเรา <laughs> ต่างได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ นี่คือวิธีรดน้ำของเราค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสุรชัย ขอบคุณคุณเกณฑ์ คุณเกณฑ์ก็กู๊ดไนท์ น่าจะนอนแล้วเนาะ ขอบคุณที่แวะมาเติมกำลังใจ ขอบคุณสติกเกอร์น่ารักน่ารัก ขอบคุณนะคะ อีก 8 นาทีเราก็ลงไลฟ์ค่ะ เราก็จะไลฟ์ทักทายยามเช้า ว่าจะไม่ไลฟ์แต่ก็อดไลฟ์ไม่ได้เนาะ คิดถึงน้องๆ <laughs> นี่วิธีการรดน้ำของเรา ดอกไม้ ดอกหญ้า คือดีแท้ มีผู้บ่าวช่วยรด <laughs> ผักใช่ วันนี้มีผู้บ่าวรดน้ำผักให้ค่ะ คุณดอกหญ้า คุณดอกหญ้า ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเติมกำลังใจให้ ให้ป้าแกก่อนนะคะ ใส่เสื้อเกราะให้ ใครเข้ามาเราก็ใส่เสื้อกันหนาวให้หมด มีผู้บ่าวรดน้ำช่วยค่ะวันนี้ <laughs> ผู้บ่าว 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 วันนี้ผู้บ่าวไม่ได้ไปทำงาน ผู้บ่าวหยุด ก็เลยให้ผู้บ่าวมาช่วย โอ้ย กล้องเฮานี่ โอเค ได้แล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสุรชัย ขอบคุณดอกไม้ ดอกหญ้า ดอกไม้ ดอกหญ้า สวัสดีครับ จากคุณสุรชัย ผ่านแล้ว พอหอมปากหอมคอจ้า ดอกไม้ดอกหญ้าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ดอกไม้ดอกหญ้าเป็นของใครเนาะ จะได้ตามถูก <laughs> ดอกไม้ดอกหญ้า ทุกๆคนเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ ดอกไม้ดอกหญ้า ดอกไม้ดอกหญ้า อ๋อ คุณบัวเงิน คุณบัวเงินเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ก็พอหอมปากหอมคออีหลีแหละค่ะ คุณบัวเงินเนาะ <laughs> ดอกไม้ดอกหญ้า ขอบคุณนะคะ วันนี้ผู้บ่าวรดน้ำช่วย แล้วก็จะไลฟ์ประมาณอีก 6 นาที แล้วก็จะลงไลฟ์ค่ะ ขอบคุณคุณสุรชัย นางร้อยชื่อค่ะ <laughs> เนาะ คุณบัวเงิน ได้หลายชื่อให้ชมดอกไม้ ดอกไม้ อีก 6 นาทีเราก็จะลงไลฟ์ ขอบคุณนะคะ โอ้ย ดอกไม้ไหมค่ะ นี่ให้ชมดอกไม้ ทองอุไรในสวน ช่วงเช้าๆ เราก็จะมารดน้ำผัก รดน้ำดอกไม้ แล้วก็กลับไปทำงาน แต่วันนี้ผู้บ่าวไม่ได้ไปทำงาน น่าจะเฝ้าร้านช่วย <laughs> ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ดอกไม้ดอกหญ้า คุณบัวเงิน จากคุณสุรชัยค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่เข้ามา นี่ให้ชม ให้ชมดอกไม้ ดอกไม้ อารมณ์เปลี่ยน ชื่อก็เปลี่ยน <laughs> คุณสุรชัยก็หัวเราะกากๆ ใช่ไหม ใช่ไหม คุณบัวเงิน <laughs> อารมณ์เปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนนะคะเนาะ <laughs> จริงจริงจริงค่ะ คุณบัวเงิน ขอบคุณนะคะ <laughs> เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย <laughs> ว่าจะเปลี่ยนชื่ออยู่ แต่นึกชื่อยังไงก็ยังไม่กล้าเปลี่ยนนะ คุณบัวเงิน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเติมกำลังใจ อันนี้คือในสวน ในสวนของเราก็จะปลูกเป็นพืชผักสวนครัว เมื่อกี้เราก็ห่อผักกาดขาว อารมณ์แปรปรวนมากค่ะ <laughs> 88 <laughs> เนาะค่ะคุณบัวเงินเนาะ <laughs> วัยเรา วัยเรา <laughs> วัยเราอารมณ์ก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ นี่ดอกดาวเรืองก็ ตัดไปรอบที่แล้วก็กำลังสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสุรชัย ขอบคุณน้องเกณฑ์ ขอบคุณคุณบัวเงิน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ นี่เป็นไดพี่น้อง <laughs> ผักของเราผักกาดขาวก็กำลังสวย คะน้าก็สวยค่ะ นี่ให้ชมคะน้านะคะ อันนั้นผู้บ่าวกำลังเผาขยะอยู่ นี่คะน้าแล้วก็ผักกวางตุ้งของเรา เลยวัยทอง <laughs> ยิ่งอาการหนักเข้าไปใหญ่ <laughs> เนาะ เนาะค่ะเนาะ คุณบัวเงินเนาะ <laughs> เลยวัยทองมายิ่งหนักใช่ไหม <laughs> เพิ่มกระเบื้องกับผม เพิ่มกระเบื้องกับผมคุณบัวเงิน จากคุณสุรชัย ขอบคุณนะคะ คุณสุรชัย ขอบคุณคุณบัวเงิน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ คุณสุรชัยก็มาสองบ้านสามบ้านเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่แวะมาเติมกำลังใจให้ค่ะ อย่าลายตาเด้อ อยากให้ชม อยากให้ชมบรรยากาศในสวน อันนี้ฝรั่งของเราช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันน้ำมันแดดแรงมาก ดีรอบบ้านจ้า อีก 3 นาทีค่ะ คุณบัวเงิน คุณสุรชัย เราก็จะลงไลฟ์เนาะ เราไลฟ์ไม่นาน ให้ดูดอกไม้ดีกว่าเนาะทุกคน นี่ ดอกไม้ในสวน อีเกิ้ง อีเกิ้ง สวัสดีค่ะ น้องอีเกิ้ง สวัสดีนะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ น้องอีเกิ้ง พี่อีก 3 นาทีพี่ก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ น้องอีเกิ้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ อีก 3 นาทีก็ลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าพี่ก็จะไลฟ์ไม่นานเนาะ เพราะว่าเราเคยไลฟ์แล้วก็คิดถึง ได้เข้ามาทักทายเห็นน้องๆ เพื่อนๆ มา แล้วก็ปลื้ม ปลื้มปริ่มค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องอีเกิ้ง ขอบคุณคุณสุรชัย ขอบคุณคุณบัวเงิน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่แวะมาเติมกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาจะครบ คุณสุรชัย น้องอีเกิ้ง สวัสดีค่ะ จากน้องอีเกิ้ง พี่นวลจันทร์ไลฟ์เวลานี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ น้องอีเกิ้ง พี่ก็จะไลฟ์เวลานี้ แต่พี่ก็จะไลฟ์ไม่นานเนาะ แป๊บๆ พี่ก็จะลงไลฟ์ นี่ก็อีก 2 นาที พี่ก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะ น้องอีเกิ้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณสุรชัย ขอบคุณคุณบัวเงิน ขอบคุณน้องเกณฑ์ น้องเกณฑ์ก็น่าจะไปนอนแล้วเนาะ ทักทายก่อนเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ ตอนนั้นก็กำลังรดน้ำ ผมอายุไม่เยอะครับ 51 เอง ผมเยอะกว่าน้องตุ๊ก ตุ๊กโปรตุเกส 7 เดือนครับ อ๋อ ใช่ไหม แสดงว่าเป็นน้องเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ แสดงว่าเป็นน้อง
เท่าไหร่พี่
น้องพี่นวลจันทร์
พี่เท่าไหร่พี่
51น้องตุ๊ก น้องตุ๊กก็51ใช่ไหม เลิฟเก้าบ่าวแอด เมืองร้อยเอ็ด สวัสดีค่ะบ่าวแอด อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ทักทายยามเช้าเช้า อีก2 นาทีพี่ก็จะลงไลฟ์แล้วค่ะบ่าวแอด ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาเติมกำลังใจ เลิฟเลิฟเก้าเลิฟเก้าบ่าวแอดจากน้องอีเกิ้งนี่ผู้บ่าวของเรา <laughs> ให้ดูผู้บ่าว <laughs> เลยวัย <laughs> เลยวัยโสดอิสระเข้ามาทุกทีใช่ไหมคุณบัวเงิน <laughs> เนาะ <laughs> โอ้ย <laughs> เอาตรงนี้ดีกว่า สุรชัยน้องอีเกิ้งอ้าวคุณโกศลอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ทักทายยามเช้าเช้าตอนนี้เราก็ จะขอโบกมือลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขอบคุณที่แวะเข้ามาเติมกำลังใจขอบคุณทุกเลิฟทุกไลฟ์มีบ่าวด้วยใช่ มีผู้บ่าวด้วยน้องอีเกิง <laughs> วันนี้ผู้บ่าวพืชผักสวนครัวใช่ใช่น้องน้องบ่าวแอด <laughs> บาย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 ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟกระเบื้องสองแผ่นครับ อีเกิ้งจากคุณสุรชัย คุณโกศลก็ทำตาโต น้องบ่าวแอดก็บาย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 ค่ะบ่าวแอดขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลฟ์เพราะว่าเราก็ลงไลฟ์แล้วเนาะขอบคุณคุณโกศลขอบคุณคุณสุรชัย ขอบคุณบ่าวแอดขอบคุณน้องอีเกิ้งขอบทุกคนที่อยู่ในนี้เนาะคุณโกศล น้องสุรชัย แล้วก็คุณบัวเงินบ๊ายบายค่ะ ยกมือสีชมพูบ๊ายบายเลยนะคะบ๊ายบาย